โรงเรียนพัฒนาตนเอง หัวใจของโครงการนี้คือการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับกลุ่มเด็กด้อยโอกาส ภายใต้เป้าหมายความตั้งใจของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ ที่ให้โอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ ยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อนักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์
หัวใจของโรงเรียนพัฒนาตนเองก็คือโรงเรียนที่ มีการดำเนินการเพื่อยกระดับผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนต่อเนื่องเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดโดยเรียนจากประสบการณ์การทำงานของตัวเอง และเรียนจากภายนอกโรงเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเราเลือกมาเป็นโรงเรียนใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนประมาณ แปดพัน โรงเรียนนะฮะเราเลือกมาประมาณแปดร้อยตอนนี้ก็เป็นเจ็ดร้อยสามสิบสามเนี่ยนะครับ เเป็นโรงเรียนขนาดกลางลงไปถึงเล็กนะฮะที่ดูแลเด็กที่ ค่อนข้างด้อยโอกาส แล้วก็อยู่ในชนบท นะเป็นหลักเป็นโรงเรียนที่ขณะนี้อยู่ในฐานะที่ด้อยโอกาสได้รับทรัพยากรเนี่ยไม่เหมาะสมแล้วก็เด็กก็ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพต่ำกว่าเด็กที่อยู่ในเมือง นะเราต้องการที่จะให้โรงเรียนเหล่านี้นะซึ่งดูแลเด็กด้อยโอกาสเนี่ยได้พัฒนาตัวเองขึ้นมา
ผลที่มันจะกระทบไปถึงการปฏิรูปการศึกษาระดับประเทศ มันจะเชื่อมโยงยังไงระหว่างโรงเรียนโรงเรียนแต่ละแห่งกับการปฏิรูปการศึกษาของประเทศ มีอยู่สองเรื่องเท่านั้นเองนะครับ คุณภาพของชีวิตของเด็กเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียน พยายามดึงเขาไว้ อย่าให้เขาหลุดออกไปจากระบบการศึกษา ประเด็นที่สอง build back better ไม่คิดเรื่องการเรียนการสอนกับการเรียนการสอนที่ต่างไปจากเดิมนะครับ ก็จะถูกทิ้งให้อยู่ลังท้ายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่โครงการนี้ keyword ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นเนี่ยคือทำให้นักเรียนของเรามีผลการเรียนรู้คิดเป็นมากขึ้นนะมีทักษะของการเรียนรู้ มีทักษะของการคิดการทำงานต่างเป็นมากขึ้นเป็น learning outcome นะฮะโรงเรียนที่เปลี่ยนแปลงเห็นหน้าเห็นหลัง ถ้าเราพยายามหาวิธีแก้ตรงที่มันเป็นจุดอ่อนที่สุดของประเทศได้ ผลกระทบต่อการปฏิรูปการศึกษาของประเทศมันก็อยู่ไม่ไกลก็จะไม่ใช่ความฝันนะครับ
โรงเรียนที่เราเลือกมาเข้าร่วมโครงการประมาณ แปดร้อย โรงเรียนเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กด้อยโอกาสอยู่ในปริมาณที่เรียกว่าหนาแน่นนะครับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากโรงเรียนขนาดกลางนะครับเนื่องจากว่า ผลการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนที่อยู่ในเมืองกับในชนบทเนี่ยจะต่างกัน สอง ปีการศึกษา โครงการของเราเนี่ยก็พยายามที่จะให้มีพี่เลี้ยงมีเครื่องมือให้เทคนิควิธีการนะครับกับคุณครูว่าการดูแลเด็กทุกคนในห้องเรียน หรือแม้กระทั่งทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจะมีวิธีอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดรูปแบบแล้วก็วิธีที่โรงเรียนอื่น ถ้าเกิดจะนำวิธีนี้ไปใช้นะครับ จะนำไปขยายผลได้นะครับตามบริบทและก็ความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียน
เป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาทั้งตัวเป็น whole school approach ความหมายของ whole school approach เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการของโรงเรียนนะคะ การที่โรงเรียนสามารถตั้งเป้าหมายคุณภาพของตัวโรงเรียนเอง การที่โรงเรียนสามารถใช้ตัว พี แอล ซี ในการพัฒนาครู การจัดการเรียนการสอนที่เน้น active learning นะคะ เรามีนวัตกรรมของการจัดการเรียนการสอนอยู่หลายแบบนะคะ อย่างเช่นเป็นนวัตกรรมของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา เป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยศรีปทุม เป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นนวัตกรรมของมูลนิธิ Starfish Country Home นะคะ เป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อันนี้เป็นความสำคัญที่กองทุนเพื่อความเสมอภาคเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ความเสมอภาคของเด็กทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน
เรามาเซตระบบเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยตัวผู้บริหารเองจะต้องเซตระบบตัวเองก่อนทั้งความคิดความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจในกระบวนการต่างๆเหล่านี้ให้มีความชัดเจนก่อนเสร็จแล้วเนี่ย ในลำดับถัดไปเนี่ยคือไปขับเคลื่อนครูแกนนำหรือครูบางท่านเนี่ยที่เราเห็นว่ามีแววร่วมกับคุณครู ที่เป็นแกนนำของทางโครงการพอเซตแกนนำได้ระดับหนึ่งถึงจะมาเซตองค์กร
เปลี่ยนแปลงในความความคิดในทิศทางที่ที่ที่ดีขึ้นเอาเด็กเป็นสำคัญมากขึ้นคุณครูส่วนใหญ่ก็จะจัดการเรียนรู้โดยคิดถึงผลลัพธ์ที่เกิดกับตัวผู้เรียน เป็นการฝึกผู้เรียนให้มีความคิดมีเหตุมีผลการคิดวิเคราะห์อะไรประมาณนี้มากขึ้น
ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างและ เราได้คิดค้นอะไรที่ครูสอนมาค่ะ
แล้วก็มีการฝึกสมาธิฝึกสติด้วยค่ะ
แรกๆอะค่ะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเป็นการปรับ เปลี่ยนโรงเรียนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะถ้าเราใช้ปกติเราไม่มีการปรับประยุกต์หรือว่าใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาเนี่ย เด็กจะได้เด็กที่มันไม่ไม่ไม่สอดคล้องกับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเด็กเขาก็จะไม่คิดเป็นจะไม่มีทักษะในการทำงานเป็นทีมซึ่งตรงนี้เป็นจุดเหมือน เป็นจุดที่ยากสำหรับทุกโรงเรียนนะคะถ้าเกิดว่าเราสื่อสารกับครูกับผู้ปกครองกับคณะกรรมการสถานศึกษาไม่เข้าใจปุ๊บการเดินหน้าของการใช้นวัตกรรม มันจะสะดุด
ความสำเร็จของโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองรุ่นแรก เริ่มเห็นผลลัพธ์ในโรงเรียนขนาดกลาง ยกระดับพัฒนาทั้งระบบทั้งประเทศไปพร้อมๆกัน เปลี่ยนโฉมการศึกษาของเด็กขาดโอกาส แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ก้าวต่อไปที่ยั่งยืน กสศพร้อมเป็นพลังหนุนเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนา ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สร้างความเสมอภาค เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบร่วมกัน